ลดความอ้วนง่ายๆในที่ทำงาน 1. ปรับพฤติกรรมการกิน 2. ดื่มน้ำเยอะๆ 3. พยายามลุกจากโต๊ะทำงานบ่อยๆ หยิบโน่นหยิบนี่ 4. เลิกทานอาหารบนโต๊ะทำงาน เพราะว่าเราจะทานไปด้วยเล่นโซเชียลไปด้วยนะคะ เพื่อนๆมันจะทำให้เราเพลิน 5. เราใช้เวลาช้อปปิ้งในการ burn ไขมัน burn เหงื่อ เพื่อให้เรามีเหงื่อนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าเราไม่มีเวลาออกกำลังกาย หากเพื่อนๆทุกคนไม่สามารถทำ5ข้อนี้ได้ พี่หวานมีตัวช่วยนะคะ ตัวนี้เลย สามารถช่วยให้เราเท่ากับทานผักได้ถึง 5 กิโลนะคะ เพื่อนๆ1ซอง ราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักพันนะคะเพื่อนๆ หากคนไหนสนใจอยากจะดูแลสุขภาพ อย่าลืมทักหาพี่หวาน หากใครสนใจอยากจะสร้างรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งอย่าลืมเลยนะคะ ทักหาพี่หวาน ตอนนี้กำลังตลาดกำลังร้อน เพื่อนๆสามารถที่จะทักหาพี่หวานได้เลยนะคะ หากเราช้าก็เหมือนกับการทานไอติม มีโอกาสและไม่กินทุกสิ่งก็ละลายนะคะ เพื่อนๆ ความสำเร็จยังต้องใช้ความพยายามเลยนะคะ พี่หวานแบรนด์แม่มดออนไลน์ ตอนนี้รับสมัครหุ้นส่วนนะคะ อย่าลืม หากสิ่งที่พี่หวานพูดเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่าลืมเลยนะคะ กดใจกดแชร์ให้พี่หวานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ